บ้านหนองสัง เป็นหมู่บ้านชนเผ่าไทยกะเลิง หนึ่งในหมู่บ้านชนเผ่าไทยนครเก้าชนเผ่า สองเชื้อชาติ มีพื้นที่ครอบคลุมหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลหนองสัง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม รวม หก หมู่บ้าน รู้จักกันดีในนามของ หมู่บ้านไทยกะเลิงบ้านหนองสัง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เป็นหมู่บ้านที่มีอัตลักษณ์โดดเด่นทางด้านวัฒนธรรม ประเพณี โดยเฉพาะอัตลักษณ์วิถีไทยกะเลิงหนองสัง และได้รับการพัฒนาให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว โดยหน่วยงานภาคีการพัฒนาทุกภาคส่วน ที่มีสโลแกนการท่องเที่ยวที่ว่า ล่องเรือชมหนองสัง นั่งสาเล้งแยงวิถีไทยกะเลิง เบิงผ้าลายโบราณจกหีแค่ จนสามารถยกระดับการพัฒนาสู่การเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่สำคัญของอำเภอนาแก จังหวัดนครพนมถึงปัจจุบัน
และจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านได้รับชมผลสำเร็จแห่งความภาคภูมิใจ ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองสัง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองสัง ณ บัดนี้
บ้านหนองสัง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองสัง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อสนองพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง ที่ได้ทรงพระราชทานแนวทางให้ภาคประชาชน ได้ร่วมมือกันช่วยเหลือรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ภายใต้กลไกการดำเนินงานของคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองสังหมู่ที่หนึ่ง ซึ่งมีนายแสนหวมด้วงคำพา ผู้ใหญ่บ้านหนองสังหมู่ที่หนึ่ง เป็นประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยการคัดเลือกคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองสังหมู่ที่หนึ่ง ยึดหลักความสมัครใจ และคณะกรรมการถูกคัดเลือกมาจากผู้นำในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางธรรมชาติ รวมถึงกลุ่มพลังมวลชนต่างๆ โดยมีโครงสร้างคณะกรรมการที่ชัดเจน และคณะกรรมการมีความเข้าใจบทบาทหน้าที่ มีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนเป็นปัจจุบัน
หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองสัง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองสัง ดำเนินงานภายใต้องค์ประกอบเงินทุนสามส่วน ได้แก่ เงินขวัญถุงพระราชทาน ทุนศรัทธา และทุนปัญญาราษฎรในหมู่บ้าน และนำทุนดังกล่าวมาใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมทั้งปัญหาอื่นๆ จนสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน บนวิถีแห่งความพอเพียง โดยการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน และการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน โดยการบูรณาการการทำงานทุกภาคส่วน มุ่งเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม เพื่อมุ่งหวังในการร่วมการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน และเครือข่ายหมู่บ้าน และเพื่อเป็นการสนองพระราชปณิธาน การแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้พระบารมีของสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ภายใต้การแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยแนวทางสันติวิธีกำหนดเป้าหมายในการดำเนินการไว้สองเป้าหมาย ได้แก่ เป้าหมายการป้องกันส่วนดี และการแก้ไขส่วนเสีย รวมถึงการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการขับเคลื่อนงาน จนเห็นผลประจักษ์เป็นรูปธรรม
วัฒนธรรมเลิศล้ำนำพาความรู้ คู่สุขภาพดี ประชากรทั่วหน้ามีสุขี เศรษฐกิจดีมีตลาดนสร สวัสดีครับผมนายแสนหงนพภา ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองสังหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม วันนี้นะครับจะมาเล่าความเข้มแข็งของ คนในชุมชนของเรานะครับ ก็คือนะครับตามที่เราได้ ปฏิบัติมานะครับเราก็จะมีกลุ่มนะครับกลุ่ม หมู่บ้านของเรานะครับแล้วก็มีคณะกรรมการของแม่ของแผ่นดินนะครับเชื่อมต่อนะครับถือว่าเป็นภาคีเครือข่ายกันนะครับเราก็จะมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตแล้วก็กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองนะครับกลุ่ม กองทุนหมู่บ้านนะครับแล้วก็กลุ่ม กองทุนนะครับสวัสดิการบ้านละบาทนะครับในชุมชนหมู่บ้านของเรากลุ่มสงเคราะห์นะครับสงเคราะห์ศพนะครับเมื่อการมีมีการเสียชีวิตนะครับแล้วก็มีการสงเคราะห์กันนะครับ เราก็เลยเอาคณะกรรมการกลุ่มนะครับมาหลอมรวมกันนะครับเพื่อให้มันเกิดความเข้มแข็งในชุมชนนะครับแล้วก็ก่อให้เกิด มีการขับเคลื่อนนะครับในชุมชนนะครับในหมู่บ้านของเรานะครับโดยนะครับเรานำเอากติกาชุมชนนะครับกติกาหมู่บ้าน มาใช้ด้วยนะครับแล้วก็แผนชุมชนนะครับแผนชุมชนในหมู่บ้านยึดหลักนะครับตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านำมาใช้นะครับแล้วก็ยึดนะครับยึด คติพจน์นะครับสิบเอ็ดประการของจังหวัดนครพนมมาใช้นะครับถ้าเรายึดตัวนี้นะครับได้ครบ ชุมชนเราก็จะเข้มแข็งนะ
ผลสำเร็จจากการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองสัง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองสัง ดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วนมาอย่างต่อเนื่อง และเปิดโอกาสให้คนในชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน ในรูปแบบของชุมชนพึ่งตนเองหมู่บ้านมีการวางระบบการพัฒนาหมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ควบคู่กับการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ทำให้หมู่บ้านพัฒนาสู่หมู่บ้านที่รู้รับปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์ และพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน มีความเข้มแข็ง สามารถป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการกองทุนอย่างโปร่งใส เยาวชนห่างไกลยาเสพติด และมีพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับเด็กและเยาวชน ครอบครัวและชุมชน อยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคี และนี่คือพลังความร่วมมือของคนในหมู่บ้าน ที่ทำให้บ้านหนองสังก้าวสู่ความปลอดภัยจากยาเสพติด และมีความสุขอย่างยั่งยืน
จะขอ